ก็ตัดไปเลย คือ
อืม
คิดว่าตายไปแล้ว
แล้วใช่ไหมที่เรา ที่เราทิ้งลูกไว้กับสามีเก่า อดีตสามี
ใช่
ผมไม่เคยเจอแม่เลยครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาได้ยี่สิบเอ็ดวัน พอผมโตขึ้นมามีแต่คนเล่าให้ผมฟังว่า
อา
แม่ทะเลาะกับพ่อ อ่า
อืม
แต่แม่อุ้มเอาผมไป แล้วพ่อกับลุง ผมก็ไปแย่งผมมา
เลิกเลย
เลิกเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
ก็คนนี้แหละ
แล้ว แล้วเอา เอาพี่เขามา
อ๋อที่เป็นฝาแฝดกันใช่ไหม
เอามาคนหนึ่ง
เป็นแฝดเปล่า?
จะเอาแบบมันไม่ยังแฝดหรอกมันคนละปีอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้ว เอา เอา เอาพี่ชายเขามา
อืม
ไอ้ลูกอ่ะ เราไม่ลืมหรอก แล้วเอามันแค้น อามแค้นเราเยอะ ทื่อก็ไม่อยู่ บอกว่ามันเงินเยอะ
แล้ว แล้วพอจากมาตอนนั้นอายุ ยี่สิบ ปีนิด ยี่สิบเอ็ด ปีใช่ไหม มันอาจจะไม่ได้คิดถึงแล้ว แล้วตอนนี้คิดถึงลูกไหม?
ก็คิดว่าตายไปแล้ว
อ๋อ คิดว่าตายไปแล้ว ทำไมคิดว่าเขาตายไปแล้วอะ?
ก็ เราไม่ได้หาสู่ใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ได้ไป ก็หากินที่อยู่อย่างเงี้ย จะไปไง ก็ตัดไปเลย คือ
อืม
คิดว่าตายไปแล้ว
อ๋อ เราไปหาลูกไม่ได้ นะ ก็เลยตัดใจคิดว่าตายไปเสียแล้ว
ใช่ แล้วคนพี่เขาก็ตายไปแล้ว
อ๋อครับผม
คนเดียวมานั่นหลานนะ
ลูกเขาใช่ไหม?
ใช่
แต่วันนี้เขายังไม่ตายนะ เขาฝากเต้ยมาตามหาแม่ให้หน่อย เขาบอกว่า สามสิบแปด ปีเกิดมาเนี่ย ขอได้กราบตีนแม่สักครั้ง
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนก็สุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงที่ลูกชายมาตามหาเนี่ย
ก็ดีใจ
ดีใจนะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ